สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKHA ZAMI มื้อนี้สิมาอัปเดตเพื่อนให้ทุกคนได้เบิ่งกันเนาะ
มันจะเป็นครั้งสุดท้าย
ว่าไปฮอดใจแล้วแล้วก็ถือโอกาสมาทาสีเลยนี่
น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้คิด ไป
<laughs> นี่เฒ่าคำสีกำลังทาสีอยู่เนาะทุกคน
ครับเลย
<laughs>
ห้องสีห้องพื้นเด้อ
สีห้องพื้นเด้อเฮาทาสีห้องพื้นไว้ก่อนเพราะว่าเฮามีงบน้อยเนาะ
อืม
ซื้อตามที่ตามงบเฮาหั่นนะก็เลยซื้อมาแต่สองสองสองตุกอะ สองตุกเนาะทุกคน
สองสาม
ตอนนี้คือกำลังทาสีอยู่แล้วก็ ฝนตก
เดี๋ยวสองเดี๋ยวเงินมือเนี่ยสิใหญ่มาอยู่
ทาสี อยู่บ้านแล้ว
อยู่แล้ว อยู่บ้านใหม่
อีกอีกสองมื้อ
อืม
อีกสองมื้อเฮาก็สิมาใหญ่มาอยู่บ้านใหม่ของเฮาแล้วทุกคนหลังจากทาสีแล้วก็อนามัยเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็จังมาอยู่เฮือนแล้วก็เฮ็ดฮีตคองตามประเพณี ของอันชนเผ่าอาข่าเนาะแล้วก็มาอยู่เลยบ่จัดงานอีหยังทั้งนั้นเนาะมีแต่ อ่า กินข้าวสามัคคีหน่อยนึงเฮ็ด
วิธีเล็กๆเฮ็ดตามฮีตของ
เป็นเฮ็ดเป็นฮีตคองน้อยๆอะนะแล้วก็มาอยู่เลย
อืม
นี่
ยังบ่แล้วแต่ว่ามันแต่ว่าสามารถมาอยู่ได้
แม่นยังบ่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เทื่อแต่ว่าเราจะมาอยู่ก่อนเพราะว่า
บ่มีบ่อนอยู่
บ่มีบ่อนอยู่ ช่วงนี้คือฝนตกตลอดเนาะเฮ็ดให้อ่าบ่อนที่ เรือนเก่าแล้วก็มีเรือนครัวหั้นนะ บ่อนอยู่เรือนเก่าแล้วก็เฮ็ดเรือนน้อยๆอยู่ไว้หั้นนะ จนรั่วหมดแล้วแล้วก็เดี๋ยวนี้คือฝนเข้ามาแล้วก็บ่นอนบ่ได้แล้วเราก็เลยว่าต้องรีบเข้ามาเรือนใหม่ แล้วก็หลังจากที่เข้ามาเราจะอนามัยแล้วก็ทาสีก่อนแล้วก็จึงจะเข้ามาได้หั้นนะ ยังบ่ได้แล้วเลยห้องน้ำก็ยังบ่แล้วแต่ว่าจำเป็นต้องได้มาอยู่ก่อน เนาะ
อือหือ
นี่กำลังทาสีอยู่บ่ว่าสิรอดบ่นี่ เป็นช่างทาสี
อ๋อ
อ่ามือใหม่ <laughs> มือใหม่เด้อ เพราะว่าหาก็มาทาสีครั้งแรกของเรา ไอไอเคยทาแล้วบ่
เคยเคย
เคยแล้วเนาะ
อืม
อันนี้ครั้งแรกของข้อยยังบ่เคยทาจักเทื่อ ก็เลยมาจะเป็นแบบ มายุ่งมายะ <laughs>
เป็นห้องพื้นซื้อบ่เป็นสัง
แต่ก่อนอันนี้จะเป็นสีห้องพื้นเนาะหลังจากทาสีห้องพื้นแล้วแล้วก็เราก็ปะไว้แล้วก็ยามใดเรามีเงินแล้วเราจึงมาซื้อสีแล้วก็มาทาใหม่อีกรอบหนึ่งหั้นนะ ทาใหม่แล้วจึงงามเนาะ
อืม
ประมาณนี้เด้อแล้วสิพาทุกคนมาเบิ่ง อันการทาสีของเราว่าสิออกมาเป็นแบบใดสิงามหรือสิปังหรือสิพัง <laughs> ติดตามกันเบิ่งยาวๆเด้อตอนนี้คือเพดานก็ยังบ่ติดเทื่อเนาะเพราะว่าราคามันล่มกันแล้วก็มันค่อนข้างแพงหั้นน่ะก็เลยว่าบ่ติดเลยซะแล้วก็ อ่า เมื่อใดมีเงินเราค่อยเฮ็ดเอาเฮ็ดไปเทื่อละน้อยเนาะ
เออ
ปีละน้อยปีละน้อยเราก็เก็บเงินไปปีละน้อยแล้วก็เราจึงมาเฮ็ดอ่าเพดานนี้
บ่มีงบ
เพราะว่าตอนนี้คือ อ่าเครื่องของใช้อิหยังก็แพงขึ้น ขนาดน้ำสีอันนี้ยังซื้อบ่ขาดแล้ว นะ ซื้อมาแต่สองตุกบ่ฮู้ว่าสิทาได้ฮอดจักห้องเนาะน่าจะได้แต่สองห้องบ่
อืม ไม่รู้ไม่รู้
<laughs> นี่เนาะ
ตอบตอบไปแล้วนะไม่รู้ไม่รู้
<laughs> แต่ว่า
ไม่รู้คือไม่รู้
ติดตามกันเบิ่งเนาะว่าเฮาสิทาได้ประมาณจักห้องเนาะเนื่องจากว่าเฮาซื้อมาแต่สองสองตุก แบบนี้นะ แล้วก็เปลี่ยนกันทาเนาะ ประมาณนี้เด้อ
<laughs> 都送到上面接了。
ข้างในห้องห้องนอนเนาะนี่จะเป็นแบบนี้เด้อบ่ได้ปูตากะโลแต่ว่าเราซื้อเจียที่โฟอยู่นี่มาแล้ว เพราะว่าตากะโลมันแพงแฮงแล้วก็เลยปูแต่ห้องโถงเด้อ นี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นเขาเอิ้นแพรหยังกว่านี้ เราซื้ออันนี้มาปูห้องนอนเด้อทุกคนเพราะว่าตากะโลแพงแฮง ปูแต่ อ่าห้องโถงแล้วก็บ่ได้ทำความสะอาดเทื่อเพราะว่า มื้อนี้คือเราสิเฮ็ดทำสิเฮ็ดสิทำความสะอาดหมดแล้วก็ จึง เข้ามาอยู่เนาะ อันนี้ประตูก็ยังบ่ได้ทาสีเทื่อเป็นประตูดิบๆอยู่ เอานี่เผา <laughs> อืม <laughs> ฮกๆยังบ่ได้ทำความสะอาดหมดเทื่อเบิ่ง กำลังกำลังเด้อ อันนี้ข้างในนี่ ยังบ่ได้ทาสีเทื่อห้องนี้ แต่ว่าเกียมจะทาแล้ว นี่โอ้เบิ่งมา
小雨小雨来嘛。
<laughs> ฝนตกทุกมื้อทุกมื้อแล้วก็เบิ่งน้ำมาแต่ไสก็บ่จัก เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนมื้อมื้อเช้านี่น้ำมาหลายหลายอยู่นี่ นะคือแบบเป็น ห้องน้ำนะน้ำห้อง มาอยู่นี่ แล้วก็มาเบิ่งแล้วว่าเห็น อัน มีน้ำออกมาอยู่นี่นะทุกคน เป็นน้ำเขาจะเอิ้นนี่หยังก่อนน้ำ นี่มีน้ำออกมาอยู่นี่ เบิ่ง เฮ้ย มีน้ำออกมาอยู่เทิงเฮือน อยู่ใต้เฮือน <laughs> นี่ทุกคน มื้อเช้านี้คือแบบ อันนี้ลาย ลายแต่ ลายน้ำน้ำลายมาหลายหลายแล้วก็ แรงมาแล้วก็จึงน้ำลงหั้นนะ เนื่องจากว่าฝนตกเรียนติดกันประมาณหลายมื้อเติบเลยสิบปลายมื้อเนาะเฮ็ดให้น้ำท่วมหลายๆบ่อน แล้วก็บางคนก็แบบเสียหายแรง คืออยู่ เดี๋ยวนี้ก็ ฝนกำลังมาอีกแล้ว คือช่วงนี้ฝนตกอ่าเรียนติดกันหลายมื้อแฮงแล้วก็เฮ็ดให้น้ำท่วมหลายๆบ่อนคือเมืองไซ เมืองไซแขวงอุดมไซตอนนี้เนาะน้ำท่วมหลายแล้วก็แบบเฮือนก็จมลงไปในน้ำหลายหลังเติบเลยหลายหลังเติบแล้วเป็นตาย้านเนาะ น้ำท่วมหลายเลย ทั่วเมืองเลยหั้นน่ะ บ่คิดบ่ฝันว่าสิมาฮอดอ่า อยู่อุดมไซได้เพราะว่าก็บ่ได้เพียงคือน้ำทาเด้หั้นนะบ่ได้เพียงคือเมืองสิงห์เด้แต่ว่าบ่รู้ว่า น้ำใหญ่น้ำได้ยินว่าน้ำแซ่เขาเจ้าใหญ่มาแล้วก็แบบมาท่วมหั้นน่ะเสียหายหนักเลยแล้วตอนนี้คือ บ้านเราก็เริ่มแบบ ไปไสบ่ได้เลยฝนตกแล้วก็แบบ ท่วมบ่ได้ดอกอยู่บนดอยนะ <laughs> คือคนอาข่ามามาอยู่บนดอยก็ญ้อนว่าย้านท่วมหั้นแหละทุกคนเหตุผลของคนอาข่าที่อยู่บนดอยหรือว่าบ่อนอยู่เทิงภูหั้นน่ะเขาเจ้ามีประวัติแล้วก็ แบบว่าเขาเจ้าย้านคนอาข่าย้านน้ำเป็นพิเศษ เพราะว่าย้านน้ำท่วมหั้นน่ะ แล้วก็อยู่บ้านคนอาข่าจะบ่ท่วมน้ำเลยเพราะว่าอาข่าอยู่ไสก็อยู่แต่ภูหั้นน่ะอยู่บ่ว่าจะอยู่แต่ลาวหรือว่าอยู่ไทยอยู่พมอยู่พม่าอยู่ จีนอยู่เวียดนามอาข่าจะอยู่แต่ภู ก็เลยว่าบ่สามารถท่วมได้แต่ว่าตอนนี้คือน้ำออกมาแต่ ใต้นี่นะ <laughs> เกือบท่วมแล้วนี่ แต่ว่าบ่ท่วมเด้อ ฝนมาแล้ว ฟ้ามืดครึ้ม นี่บรรยากาศตัวเมืองเมืองสิงห์ก็อยู่พู้น ฝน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 ทุกมื้อ อ่ะ หยุดอีกแล้วเดี๋ยวก็ฝนเดี๋ยวก็หยุด
อารู้เว้ย คือเนื่องจากว่าเขาโบกอันมันบ่บ่เสมอกันแล้วก็มันค่อนข้างอันนั้น เวลาทาสีห้องพื้นออกมามันยุ่งมะยะ <laughs> เพราะว่าเฮือนหลังนี้ สร้างกันเองเนาะบ่ได้จ้างเนาะครูเนาะ จ้างเฉพาะหลังคา นี่เฉพาะหลังคานี่ เหลือนั่นแหละก็เฮ็ดเองหมดเลย วิชาการเป็นทอคำศรี อืม ออกแบบทุกอย่างเด้อนี่เด้ออาคาน้อยเด้อ
จังออกแบบใด
<laughs> ออกแบบหมดทุกอย่างอุปกรณ์ทุกอย่างแต่ว่า เฮ็ดให้ลงมือเฮ็ดตัวจริงต้องเป็น ฮู้ได้ทฤษฎี
ผู้เฮ็ดตัวจริงก็คือ นี่
ประเทศตัวจริง
ช่างทาสีจำเป็น
รับทาสีทาบ้านทั่วประเทศได้ไหม
ทั่วประเทศเรา
จ้าสิจ้าสิเยอะเยอะ
ป่ามันจะเสียวันนี้ใช่ไหม
นี่ออกไปก็จะเป็นสวนอ้อย เดี๋ยวเอาอัน เอาอันแม่เอาน้องไซเอาพ่อเขามาอยู่พี่แล้วก็สิหนีแล้วสกุลแล้ว
ฮะ
อีกสองสามมื้อเขาก็สิหนีแล้วนะ ถือว่าหมดภาระ
ทาสีเด้อจนคำเลย
เกียมขึ้นบ้านใหม่
ยังบ่แล้ว ยังขึ้นบ้านใหม่แต่ว่าทาสียังบ่แล้วพ่อแม่ อันนี้คือห้องที่สามเด้อทาแล้วไปประมาณสองห้องแล้วก็ห้องทงน่าจะบ่ทันแล้ว แล้วก็น่าจะบ่ได้ทาอีก <laughs> คอยทาใหม่ตอนหลังจากอ่าขึ้นบ้านใหม่แล้ว ตอนนี้คือทาห้องนี้ทามันสำเร็จก่อนแล้วก่อนจะไปกินข้าวเพราะตอนนี้คือเจ็ดโมงไปแปดโมงยังแล้ว นี่เบิ่งเขาช่วยกันเฮ็ด
จ๊ะเอ๋
คือเนื่องจากว่า มื้ออื่นนี่เราสิขึ้นบ้านใหม่เนาะก็เลยว่าต้องเร่งเร่งให้มันแล้วห้องโถงห้องนอนเฮาสามห้องนอนแล้วก็มื้ออื่นสิขึ้นบ้านใหม่แล้วเด้อทุกคนต้องแข่งกับเวลาเนาะก็ขอโทษขออภัยในความบ่สุภาพนิดนึง <laughs> บ่ใส่เสื้อ <laughs> ถือว่าเขาแข่งกับเวลาเนาะทุกคนเนาะ พอมื้ออื่นนี่เฮาสิได้ขึ้นบ้านใหม่เฮาที่จริงบ่ได้มีหยังแล้วไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังอัน ยังอันปูตะกะโลยังไม่ได้ปูเทื่อแต่ว่าห้องโถงเขาปูไว้แล้วแล้วก็ยังอันเพดานไม่ได้ติดเทื่อ เพราะว่างบเขาบ่มีแล้วพูดเนาะเดี๋ยวเอาไว้ปีหน้าปีไหนมื้อใดมื้อใดมีแล้วก็ค่อยๆเฮ็ดไปตอนนี้สามารถเข้ามาอยู่ได้หลังจากที่ขึ้นบ้านใหม่มื้ออื่นนี้เนาะก็เป็นคลิปว่าอัปเดตบ้านใหม่น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายเนาะสำหรับปีนี้นะพูดเนาะ
ยังมีคลิปอีกอยู่ขึ้นบ้านใหม่
น่าจะ ยังมีคลิปอันขึ้นบ้านใหม่แล้วก็น่าจะหมดแล้วแหละ เอาก็สิหนีแล้วเด้อ
啊，叫叫你你你搞了，我我找不到教练了。来吧，啊。